เลยเหรอพี่
ก็ก็มันเป็นเป็นให้หายนะ
ไม่เคยขาดเลยเหรอพี่
ครับคุณกุ้งว่า
ใช่ค่ะ
ไม่เคย ไม่เคยรักษาหายเลยเหรอพี่
ก็ไปหาหมอบางนาสองเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่หาว่าเราแก่
อืมอืม ใช่
เขาบอกว่าน่าจะไปตามวัยผมก็ด่าเลย
แก เออ
ผมบอกว่าโถหมอจบสถาบันแล้วมันก็ด่า
เซลล์มันฟื้นฟูได้ใช่
คือเราอ่ะเรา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 ไม่รู้ไงว่า
เออเออ ครับ
ผมนั่งทำงานผมไม่ค่อยได้จะไปแบกหามแต่เวลามันก็มีบ้างพอเวลานั่งนั่งปุ๊บ
อืม ใช่ มันจะปวดใช่ไหมพี่
ก็ไม่ค่อยมันจะเป็นช่วงเวลาผมยกของหนักนะแล้วเสร็จแล้วมันก็จะมาตอนแรกผมนึกว่าผมเป็นกระดูกทับเส้น
ใช่ อ่า อืม
พออยู่ๆไปแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นช่วงเนี้ยแล้วก็มาลงช่วงเนี้ยแล้วก็จะชาขา
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วมันก็จะเป็นเป็นนะหายเป็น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 
ใช่มันเพราะว่ามันยังไม่หายขาดไงพี่ รักษาไม่หายขาด
แล้วผม ผมก็กินกินยายาเนี่ยใครบอกดีก็กินกินไอ้อะไร
ไม่หาย
ดีบงดีบูนอะไรที่โดนหลอกโถแม่งโม้ผมเนี่ย
เออนั่นแหละ เอามาให้มาเป็นกำเป็นกองเป็นรถสิบล้อเลยไม่หายพี่
ผมกินจนจนกระทั่งหมดเงินก็คือถามว่าพอมาถึงตรงนี้
ครับ
ดีไม่ดีผมไม่รู้ไงอันนี้นี่คุยตามตามจริงๆอยู่ก่อนนะ
ครับ ครับครับ
แต่ ลองแต่แต่ผมไปต่อกระดูก ก็โอเคดีมาปีสองปี
ไม่หายขาดครับ
ก็ไม่หายขาดแต่ก็ดีดีมามาระดับนึง
ครับ ไม่มีคำว่าหายขาด ตอกเส้น ตอกเส้นจัดกระดูก ดึงกระดูก ใส่ผ้าขาวม้าดึง
ครับ
แล้วจัดกระดูก ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่หายขาด
แล้วก็ก็
แล้วกล้ามาลองกับผมได้เลย
ก็ก็มาหาหมอเนี่ย
อ่า
ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็กายภาพเอามาทำเอง
ครับ
คือคือทำแต่เราก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะผมก็พยายามดึงกระดูกเชิงกรานกระดูกนู่นกระดูกนี่ก็ทำเองอะเราก็มีความรู้อยู่บ้างใช่ไหม
ครับ ครับ นั่นแหละ ใช่ครับ
หลังจากนั้นมาก็
เนี่ยผม ผมยังว่าผมจะ รักษาลูกค้าเนี่ย ผมไม่อยากไม่อยากให้ลูกค้ามารักษากับผม ครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือจบ ครั้งที่สองเนี่ยไม่ต้องมาหาผมแล้วครับ
ไม่ผมให้ ไม่
จริงๆ นี่ผมพูดจริงๆพี่
ผมไม่
ผมบอกลูกค้าทุกคนไม่ต้องมา
งั้นก็
ผมเนี่ยรักษาครั้งเดียว จบครั้งเดียว คุณสามารถถ้าเป็นอีกนะ คุณดูแลตัวเองได้เลย ดูแลตัวเองบริหารตัวเองได้เลย
โอ้ยพูดอย่างนั้นก็จริงๆนั้นก็ใส่ใส่หิ้งนะ
อันนี้เนี่ยผม ผมผมนี่แหละ
<laughs> ไม่ผมไม่ได้หมิ่นประมาทนะ
ครับ
คือจริงๆแล้ว มันลองผิดลองถูก
ใช่ใช่
เยอะมามากแล้วก็ไป
ผมเห็นผม ผมเห็นลูกค้านะ ลูกค้าแต่ละคนเนี่ย ไปลาดตระเวนไปนวดมาหมดแล้วพี่ ผมสงสารเขาผมผมพูดตามตรง ผมสงสารที่ว่าต้องไปเสียเงินแบบ ที่มันน่าจะหายมันก็ไม่หายเข้าใจไหม มันหมอตรงนั้นดีตรงนี้ดี จังหวัดไหนดีเอออันไหนดีไปกันมาหมดแล้วผมผม
ครับ
ผมว่าเออเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมก็คุยกัน
ครับ
ผมบอกว่า ผมเนี่ยเอาให้หาย ให้หายขาดเลย แล้วผมถ้าหายแล้ว คุณสามารถที่ว่าบริหารได้ตัวเอง รักษาได้ตัวเอง
ครับ
ถ้าเก็บเป็นมาเนี่ย คุณทำได้เลย
ครับ
ผมบอกลูกค้าทุกคนเนี่ย ลูกค้าที่คนมารักษากับผม ไม่ต้องมารักษาซ้ำ จริงเฮ้
ครับครับมันก็โอเคอ่ะ
พาลูกค้าเนี่ยบอกทุกคน <laughs> นี่เรื่องจริง
ครับ
ถามผู้ช่วยผมได้เนี่ยผู้ช่วยผมเนี่ย
เรื่องโทรมาคุณกุ้งนะครับ
เนี่ย
ใช่
เนี่ยเขารักษาครั้งเดียวเขาเคยเป็นอีกไหมไม่เป็น
ไม่เป็นแล้วค่ะ
แต่เราก็ต้อง
ไม่เป็น
ผมก็ยังไม่รู้นะตามหลัก
นั่นแหละนั่นแหละ มันอยู่ที่ผมนี่แหละ
เพราะเราไม่รู้
ครับ
มันต้องแก้มันต้องแก้ปมตรงนั้นให้ได้ก่อนแล้วอย่างอื่นค่อยว่ากัน
แล้วมันเหมือนกับเวลาผมบิดเนี่ยมันเหมือนกับ
พี่เป็นอะไรมั่งอ่ะพี่เป็นอะไรมั่งอ่ะ
ผมเวลานอนเนี่ย เออผม
อืม
เดี๋ยวนะครับผมจะเป็นช่วงช่วงเนี้ยผมจะขัดช่วงแก้มก้นเนี่ย
ครับ ครับใช่ใช่
แล้วก็จะมาลงช่วงเนี้ย
สลักเพชรจมพี่ร้าวลงขา
ผมก็สรุปแล้วตอนแรกผมคิดว่าผมเป็นกระดูกทับเส้นแต่ผมว่าไม่ใช่ แต่
กระดูกทับเส้นมันอยู่สันหลังพี่
ใช่ครับแต่ตรงเนี้ยเวลานั่งมันก็มีปวดแต่มันไม่ค่อยมี
ผมจัดหายหมดแล้วพี่
อ๋อจริงๆใส่หิ้งเนี่ยแล้วเดี๋ยว
เอ้าพูดอย่างนั้นกับทุกคน
จริงๆแต่
แล้วดูพี่ดูคลิปผมอ่ะผมไม่ได้
ดูอยู่
ผมไม่ได้ว่า
คือจริงๆผมก็
จะมาโม้หรือว่ามา
ไม่ไม่ครับ
ตัวคุณเอง
อุ
ไม่ศรัทธาไม่มาจริง
เออ ก็ใช่ไงใช่
เราแล้วขนลุก ก็ก็ผมก็ไม่ได้บอกใครหรอกเพราะว่าบางคนเขาอาจจะยัง
อย่าไปชวนใครมา
เชื่อไม่เชื่อผมไม่สน
ถ้าตัวเองถ้าตัวเองรักษายังไม่หายน่ะ อย่าไปชวนใครมาเอาให้ตัวเองหายดีก่อน
แล้วผมก็ยัง ครับ
แล้วเฮ้ยกูไปมาแล้ว
ครับ
ตอนนี้นะครับอายุเท่าไหร่
กูหายจริงไหมเออหายจริง ถ้าหายไม่จริงไม่ต้องมาพี่
ห้าเก้าครับ
ห้าสิบเก้ายัง
อืม
ยังสดชื่นร่างกายยังนั่น
จริงๆ ท้อ
ไม่ต้องมา
อยู่
มากแล้วก็บางทียืนตอนแรกปลดเกษียณมาตอนแรกก็ตอนแรกทำงานแล้วก็
ไม่ต้องมาหาผม อืม
กะว่า ปลดเกษียณแล้วจะหาอะไรทำ
ครับสบายสบายใช่ไหม
แล้วก็มาเปิดร้านตัดผมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เนี่ยนี่เนี่ยปัญหาพี่ เรามาเก็บออดๆแอบๆแทนที่จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายใช่ไหม
ท้อคิดจะตายเลยนะผมบอกตรง
ใช่
โอ้ไม่ไม่ไม่
ไม่อายหรอก
ท้อกันหมด
ทำเรื่องหรอกเดี๋ยวฟื้นฟูชีวิต
ท้อแล้วมันรู้สึก
คนเนี่ย
ให้ใหม่หมดเลย
เช้ามา
ทุกคนเนี่ยที่เจ็บเป็นขึ้นมาพวกปวดปวดหลังกระดูกทับเส้นเนี่ย แล้วก็สลักเพชรจมขาชาเนี่ย มีปัญหาเครียดกันทุกคน
แต่เวลานั่นผมว่ามันเริ่มจะมามา
ข้างนี้ก็เริ่มจะลาม
มาข้างนี้
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
ผมดูดูแล้ว
ก็รีบทำ
พี่
แล้วจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะอันนี้ผมเล่าประวัติเก่านะตอนแรกอะผมปอกทุเรียนแล้วปลายมีดทุเรียนอ่ะเข้าไปประมาณ
อืม ครับเอาเลย อ่าอ่า
นิ้วครึ่งประมาณ
นิ้วครึ่ง
อืม
บาดเส้นเส้นตรงเนี้ย
ค่ะ
ครับ
อันนั้นน่าจะเกิดภาวะพังผืดแล้วค่ะ
แล้วก็หมอบางนาสองอ่ะไม่ได้ต่อกระดูกให้ผมไม่ได้ต่อเส้นเลือดให้ให้ไปนอนประมาณสามเดือนนะ
อืม อ๋อ
ขาก็โตแต่นี้มันก็เกิดก้อนเลือดทับทับเส้นประสาทส่วนนี้
ดีค่ะ
แล้วผมก็ประมาณปีห้าสี่มัน
อืม
มันก็ไปเข้าๆออกตอนหลังแล้วตอนหลังหมอก็ไปต่อให้
ครับ
เปลี่ยนโรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจพอต่อให้เสร็จ ถามว่ามันปกติไหมไม่แต่เวลานั่งเนี่ยขาเนี่ยมันจะคล้ายๆว่าเส้นมันยึด อันนี้นะครับ
อืม
มีภาวะพังผืด
แต่นี่นี่ก็
เส้นเส้นเส้นมันแข็ง
เดี๋ยว
เส้นก็
เพราะว่า
ต้องดูว่า
คือ
ทิ้งทิ้งเส้นมันตาย
ข้อล็อกหรือเปล่า
ครับเส้นมันตายข้างนี้ก็เลยไม่นั่นก็ก็ใช้ชีวิต
ครับ
แบบเนี้ยแต่ก็บริหารก็จะ
อืม
ก็อะไรทำไปแต่พอมามาปีห้าสี่ตรงเนี้ย
ช่วยเหลือตัวเองเท่าที่จะทำได้
ครับ
ครับแล้วก็มาขัดตรงนี้มันก็เลยไปมามันก็เลยกลายมาเป็นก่อนหน้าก็ไปต่อกระดูก ไปอะไรที่เขาว่าดีอะไป อาศัยก็ไปนี่ล่าสุดนะผมกะตัดใจว่าผมเลือกตรงนี้มันใกล้บ้าน
ครับ อืม
ค่ะ
อยู่ไหนครับพี่เนี่ยอยู่
ผมอยู่ตรงซอยเอแบคนะครับซอยเจ็ด
อ๋อเอแบกโอ้ลูกค้าเอแบกผมมาหลายคนพี่
ก็ ผมก็ว่า แหมอันนี้เชื่อไม่เชื่อผมไม่รู้ผมบอกว่าถ้าถ้าถ้าเรานั่นจริงแถวนี้มันต้องมี
เออ มีอะไรพี่
มีผู้รักษาที่ดีๆใกล้ๆ
เอ้า ก็นี่ไงนี่บางบ่อนี่บางบ่อกันอยู่นี่เนี่ยเอแบกก็มาตั้งหลายคนแล้วเนี่ย
ถูก ครับ ผมผมก็ไปแต่แล้วผมไปหาหมอที่แถวๆเนี่ยสองร้อยปีไปทางทางหมอหมอโอ
เออ
แกก็ไปยืดเส้นให้แต่ ประมาณ ผมดูแล้วก็ไม่ไม่ได้ไปดูถูกนะ
ขยี้กี่จุด
เนี่ยพี่พี่ไปถามไอ้วินไอ้ซ่อมมอเตอร์ไซค์ตรงสะพานวัดบางบ่อวัดวัดสุขันน่ะ
มันก็ไม่ขลัง ครับ
ขยี้กี่จุด
นั่นแหละผมรักษาเขาเลยน่ะ
เนี่ย
เออ
เยอะญาติผมก็อยู่สุพรรณ
แล้วก็ตาอะไรอ่ะ ที่ทำนาปวดหลังมาผมถ่ายคลิปไว้หมดเนี่ย
เดี๋ยวผมดูคลิป
มารักษากับผมบางบ่องั้นเนี่ยนี่ละแวกเนี่ย
ดู
ลูกค้าผมเหมือนกันเนี่ย
เนี่ยแล้วอย่างน้อยเขาผมไม่รู้นะ
เออ <laughs> ว่าอะไรอ่ะ บ้านหลังที่พี่เอารถไปจอดอ่ะพี่ นั่นก็มารักษากับผม
ครับ
อ้าวเขาปวดหลังมาเนี่ยผมรักษาทุกวันนี้เขาเป็นไหมไม่เป็นอีกแล้ว
เนี่ยผมก็คิดว่า
นี่ ไม่ใช่ว่าไกลหรือใกล้
ต้องเจอ
เชื่อใจกันไหมตอนเนี้ย
นะ
เนี่ย
<laughs>
ถ้าไม่เชื่อเขาคงไม่มา <laughs> ผม
อืมอ่ะ
อยากหาย
จริงๆ
เอา
อยากหาย
ก็
พูด
ไหม
ว่าพูดตามตรงว่าพี่อยากหายไหมแค่นั้นแหละอยากหายจัดให้เออ
ก็อยาก อยากครับ
ถ้าอยากหายจัดให้เอาเป็นคอร์สนี่
ครับ
คอร์สละสองพัน
คอร์สหนึ่งครั้งแรกนี่จ่ายเท่าไหร่
สองพันจบ
สองพันค่ะจบทีเดียว
สองพันเลยใช่ไหม
จบเลยพี่
หายจบ clearing เส้นเอ็นตั้งแต่
เดี๋ยว
อืม
ศีรษะจะหลดปลายเท้าเลย
เดี๋ยวสองพันเนี่ยผมไม่ได้โทรศัพท์ผมตังมาเดี๋ยว ติดตรงนี้เดี๋ยวก่อน
พี่บอกผมให้หมดเลย เอี้ยวตัวดูสิครับว่ามันปวดไหม
มันจะตึงตรงนี้
ตึงใช่ไหมเจ็บใช่ไหม อ่านี่ตึงจุดหนึ่งละอ้าวเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาละ เจ็บ เจ็บไหม อ่าจุดไหนที่มันเจ็บอ่ะ
เจ็บช่วงตึงตึงช่วง
พี่จำไว้เลย อ่าตึงจุดนี้โอเค แล้วปวดสลักเพชรชาลงขาใช่ไหม
ครับชาตรงนี้ชาขนลุกเลย
ครับไม่มีปัญหาครับอย่างนั้นนะขาข้างนี้เป็นไหมพี่
ขาข้างนี้ไม่ค่อยเป็นนะแต่มันจะเป็นมันจะเริ่มมา
อืม
หน่วงๆตรงนี้
หน่วงน่วงแล้วใช่ไหมเพราะมันจะ
หน่วง
เริ่มหลังแล้ว
เริ่มล้างมากันมาหากันละ พอเส้นมันมันมันตึง
เอาเอาเอาก้มมือแตะพื้นอีกทีไม่ไหว
เออแตะพื้นได้ไหมก้มได้ไหม
ห่างสักสองนิ้วค่ะ
แตะแตะหัวปอเท้าได้เนาะ แค่แตะได้เนาะ
แค่แตะได้
แต่มันก็จะตึงนะมันตึงอยู่แล้ว
โอเค ใช่ใช่ใช่
เป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แตะได้ถึงพื้นเนี่ยจะบอกให้โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
เบาขึ้นดีขึ้นครับ แล้วก็ เอาปวดหลัง
รอ
เบาขึ้นครับ
แอนหลัง
ครับ
แอนหลังไปเลยพี่
จากการที่เดินแล้วเสียวๆ อันนี้ก็
ลองเดินดู
ดีขึ้นครับ
โยก
เดินดูก่อนก็ได้
ยกซ้ายยกขวา โยกให้สลักเพชรมันตรงตรงสลักเพชรนะครับ มีเจ็บไหมมีตึงไหม มีตึงใช่ไหม
มีมี
มีตึง ก้มปวดหลังอยู่ไหม
มีบ้าง
มีใช่ไหม
ครับมี ครับ
ขาพี่ชา
ขาชานี่ ดีขึ้นครับ
ไม่เอาดีนะผมเอาหายนะ
ครับ
ผมไม่ต้องการคำว่าดีขึ้น <laughs> ผมต้องการว่าหายอย่างนั้นครับผม
วันนี้
ค้างอยู่ตรงไหน
ค้างอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
ไม่ช่วงนี้ช่วงนี้
บอก